ผมชื่อบาเลรักวันนี้ผมจะมา อ่านหน้า อ่านภาษาไทยให้ฟังครับเชิญแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ มวย อ้วน ส้วม ง่วง กล้วย กอแอะแกะ ตอแอะแตะ พอแอะแพะ คอแอะแคะ ทอแอะแทะ ยอแอะแยะ นออำน้ำไม่โทน้ำขอเองงอแข็งน้ำแข็ง ขอเองงอแข็งรอเอ งอแรงแข็งแรง ตอเอเตะลอเอเละกอเอเกะกออากะกิกะ อเอเอออาอะเออะ หอมออูหมูโซอาซาตอเอ เตะ
หมูสะเต๊ก
หมูสะเต๊ก บออีดอปิดลอ อิบอเล็บดอเอกอเด็ก จอเอดอเจ็ด หอเอดอเห็ด จอ เอบอเจ็บ กอเอบอเก็บ จออือจือจออือ เยอะ เจอ ยออือเยอะ ลออือเลอะทออือทึเลอะเทอะ หอนอ อาหนาน ตอ เอ ดึ งาตึ จออือจือทออือทือลออาละมออือมือละมือ พออือพือ พออือพือไม่ถูกพือ
ผือผือ
พือ พือ
จออือจือไม่โท
จออือจือไม่ดูจื้อ
ผือจื้อ
พือจื้อดอ อือนอเดิน ปออือดอเปิดลอ อือกอเลอ ว
นอ
นอ
เออ
อือ
ยอ
เลย
เนย
เนยวอะนอวันกอ อือดอเกิดวันเกิด พอ อย่าเพีย รอง เท้า ก็เยอะ เกีย มิตีเกีย รองเท้าเกีย ปอ โอ ปอ อปอ ปอ เอียเปียมิตีเปีย ปอเปีย ขอ นอมอขอม ปอ เอีย เปีย ปอเอีย
ขนม
เปีย
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ อย่าดังอยู่ บ้าน อย่างดี อยากได้ ขอให้ไข่ไม่ไข่พ่ออะ ขอให้ไข่ไม่ไข่พ่อ ปออีงอปิ้งไม่โทปิ้งไข่ปิ้งขอให้ไข่ไม่ไข่ตอโอมาต้มไม่โทต้มไข่ต้ม ขอให้ไข่ไม่ไข่ดออาวดาวไข่ดาว ไข่ตุ๋น ไข่เค็มไข่เจียว ไข่พะโล้ ขอให้ไข่ไม่ไข่ยออะดอยัด ไส้ ไข่ลูกเขยไข่เยี่ยวม้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ่านดังๆลูก
วันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียววันพฤหัสบดีสีแสด วันศุกร์สีฟ้าวันเสาร์สีม่วง
ดังๆ
มุก
อ่านดังๆ มัก
มก ลา มกราคม
มะ กะ
มกราคม
อืม
กุมภาพันธ์
ดัง
มีนาคม
ๆดังกว่านี้
เมษายน
เออ
พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาโต สิงหาโต
คอโอมอ
คม สิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤษภา
พฤศจิ
พฤศจิกายน ธันวาคม สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียว สีขาว สีดำ สีฟ้า ขอบคุณครับ